สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak ครับ อ่ะวันนี้นะครับเราก็กลับมาสู่รายการประจำสัปดาห์ใน สิบแปดนาฬิกาตรงกับ Top สิบ กับ ดี เจ เอฟ ครับ intro มา โอ้โหสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับใช้คำว่าเราเนี่ยค่อนข้างจริงจังกับเนื้อหามากขึ้นเรื่อยๆเราเนี่ยตึงเหม่งไปหมดเลยนะครับน้องๆก็บอกว่ามีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบก็จะพยายามปรับใช้กันไปแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า Top สิบ ในสัปดาห์นี้นะครับเราเนี่ยไม่อยากใช้คำว่า Top สิบ สักเท่าไหร่เพราะว่าเราเนี่ยได้รวบรวมถึงสองเรื่องมาอยู่ในเรื่องเดียวกันเลยซึ่งเรื่องราวเรื่องนั้นเนี่ยนั่นก็คือการถ่ายภาพติดวิญญาณสุดหลอนนะครับภาพเหล่านี้เนี่ยก็เป็นภาพที่โด่งดังมากๆในโซเชียลออนไลน์และมันมีเจ็ดภาพที่มาจากไอดอลดาราเกาหลีด้วยครับ โอ้โหคุณผู้ชมผมไม่กล้าอัดคลิปนี้คนเดียวตอนนี้ผมเอาแมวเข้ามาอยู่ด้วยตัวหนึ่งอย่างน้อยมันก็น่าจะคลายความกลัวให้ผมนิดนึงก็ยังดีฮะ โอเคมันหลับละ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าคุณผู้ชมช่างมันแล้วกันครับมาดูกันดีกว่าว่าภาพทั้งหมดนะครับที่เราได้เตรียมมาจะมีภาพไหนที่น่ากลัวบ้างเอาว่าไม่เป็นการรอช้าครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันครับกระทืบไลค์นะฮะแล้วต่อยแชร์ให้ผมนิดนึงหรือว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะมันไม่ยากเลยนะแค่คุณผู้ชมเลื่อนเมาส์ไปกดให้ผมคนละหนึ่งคลิกก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆกับผมแล้วนะครับผมโอเคถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมกันเลยครับ อย่างแรกเลยผมขอเอาภาพถ่ายติดวิญญาณที่โด่งดังในเอเชียก่อนละกันคือเจ็ดภาพของเกาหลีเนี่ยผมเอาไว้ตอนท้ายเพราะผมรู้สึกว่ามันน่าจะพีคแน่นอนมาดูกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรกันบ้างครับภาพแรกนี่คือภาพนี้ครับ คุณผู้ชมครับในวงแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับตามประวัติที่ได้เขียนไว้นะเขาบอกว่านี่คือภาพถ่ายนะในยุคประมาณเก่ามากๆแบบ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วเลยน่าจะจากในประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่านี่คือภาพถ่ายรวมชั้นปีของ classroom คลาสนี้ซึ่งในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามีแบบเด็กนักเรียนมีแบบครูใช่ไหมก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ในวงกลมสีแดงครับเขาว่ากันว่าในวงกลมสีแดงนั้นคือผู้หญิงที่เสียชีวิตหรือว่าเพื่อนในคลาสเรียนเนี่ยที่เสียชีวิตไปและเขาเนี่ยต้องการที่จะมาออกกล้องด้วยก็เลยได้มีการถ่ายติดเขาออกมานั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดเราดูจากสีผิวแล้วก็ผมเนี่ยจะดูว่าเธอเนี่ยดูแบบดำๆเทาๆนะก็ดูค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะคุณผู้ชมก็ขนขนผมก็ลุกไม่หยุดเลยนะตอนนี้อันนี้ก็ภาพแรกเท่านั้นนะครับไปดูภาพที่สองกันต่อเลยครับและโอ้โห ขึ้นภาพผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเป็นภาพอย่างเงี้ยมันมองได้สองอย่างกล้องสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีความเร็วชัตเตอร์ที่ไม่ได้สูงมากอันนี้ผมไม่แน่ใจผมพูดหลักการถูกหรือเปล่านะคือเวลาถ่ายเนี่ยถ้าเกิดมันมีอะไรที่เคลื่อนที่เร็วๆหรือแบบเฮ้ยมึงกูเข้าไปถ่ายด้วยฟึบอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาพแบบที่เราเห็นกันอยู่เว้ยแต่ภาพที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า มันมีความก้ำกึ่งระหว่างคนที่แบบเอ้ยขอเข้ามาถ่ายด้วยความเร็วกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติเพราะผมรู้สึกว่าภาพองค์ประกอบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันเหมือนร่างขาวๆที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วมันน่ากลัวเออผมผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคนหรือมันอาจจะไม่เป็นคนก็ได้แต่คุณภาพกล้องมันต่ำมันเลยบอกยากมากๆครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกมาแล้วกันครับไปดูอันดับที่สามเลยครับนี่ครับโอ้โหนี่น่าจะเป็นการถ่ายรูปรวมคลาสเรียนไม่ต่างกับอันแรกนะฮะซึ่งบอกเลยว่าไม่ต้องวงให้เห็นก็รู้ครับว่ามาจากตรงไหนนี่ครับจากประวัติก็ไม่ต่างกันแรกเลยครับก็คือเขาเนี่ยได้มาถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนนะน่าจะเป็นคนที่เสียชีวิตจากในคลาสรูมนี้นั่นเองน่ากลัวแต่ผมยังมีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับรูปแรกยังพอไปวัดไปวาได้ครับต่อไปเลยฮะนี่ครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งภาพที่น่ากลัวครับนี่เป็นภาพรวมคลาสเรียนอีกหนึ่งภาพครับของประเทศญี่ปุ่นเช่นกันซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีการถ่ายภาพกันปกติแล้วแหละแต่ตามวงสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตรงนี้นะครับตรงนั้นคือมือใครครับจะบอกว่าเป็นมือของชายคนแว่นสีตาคนนี้ก็ไม่น่าใช่เพราะมือคงไม่ยาวขนาดนั้นตอนแรกผมแอบคิดนะว่าเป็นของแบบเจ้าหนุ่มแว่นหรือเปล่าหรือมีใครไปนั่งยองๆอยู่ข้างหลังหรือไม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็ถือว่าดูค่อนข้างยากแต่ถามว่าหลอนไหมอันนี้ไม่หลอนมากเต็มสิบให้สักประมาณห้าละกันครับอ่ะไปดูอันดับต่อไปเลยครับอันดับที่ห้าครับต่อไปโอ้โห คุณผู้ชมครับอันนี้เหมือนจะเป็นภาพคนไทยเลยว่าไม่น่าแต่น่าจะแถวแถวเอเชียนั่นแหละนี่คือการซูมภาพออกมาให้เห็นภาพชัดมีคนกำลังทำปากจูหรือแลบลิ้นอยู่วะ <laughs> ตอนแรกก็ดูหลอนนะแต่พอมองชัดๆแล้วแบบเออเหมือนแบบอย่างนี้อยู่อะ <laughs> นะคุณผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้เลยครับอ่ะต่อไปเลยแล้วกันครับโอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนภาพในหนังเรื่องเลยเรื่องหนึ่งเลย
กูจะหลอกให้ขนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่ง ในฐานะที่ไม่เรียกกูประสิทธิโชค
นี่คือภาพชายปริศนาหลังโลงครับแต่เขาบอกว่าภาพนี้โด่งดังมากเลยนะคือถ้าเกิดภาพเต็มๆเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเคยออกข่าวช่องแบบช่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าภาพนี้คือภาพของคนไทยเลยนะถ่ายติดเหมือนใครสักคนกำลังนั่งอยู่บนโลงแล้วแบบตัวสีเทาๆเว้ยบางคนก็ว่าเป็นกุมารบางคนก็ว่าเป็นวิญญาณที่อยู่ในโลงแต่แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่มุมมองแต่ละคนละกันส่วนตัวผมผมมองว่าเหมือนจะเป็นวิญญาณคนในโลงมากกว่าส่วนตัวผมมองงี้นะแล้วมองว่าภาพนี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อด้วยยังไม่เท่าไหร่ครับไปดูถัดไปเลยครับโอ้โห พระเจ้าผู้รุนช่อง อะไรครับเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันคืออะไรมันจะเหมือนหน้าคนมันก็เหมือน มันจะเหมือนแบบแบบสุนัขโผล่มาอย่างรวดเร็วมันก็เหมือนแต่คุณผู้ชมครับคิดเห็นยังไงบอกหน่อยอันนี้ผมผมโนคอมเมนต์ว่าผมผมตอบไม่ได้เลยวะอ่ะอันดับถัดไปเลยครับโอ้โห เขาบอกว่าชายสองคนนี้นะครับได้ไปถ่ายภาพในป่านะแล้วก็เหมือนกับแบบติดวิญญาณร่างของผู้หญิงนะน่ากลัวนะอันนี้ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันคือเนี่ยต้องบอกเลยไทยเราจะเป็นลักษณะนี้เว้ยจะเป็นแบบลางๆอย่างเงี้ยอันนี้คือผีไทยผีเอเชียเราเลยอ่ะอันดับต่อโอ้โห ชิดจู อุ้ยภาพถ่ายงานศพครับแต่ติดใบหน้าแขกที่ไม่ได้รับเชิญออกมา เฮ้ย แล้วประเด็นคือเหมือนเป็นคอลอยออกมาอย่างเดียวปะ ไม่รู้เลยฮะน่ากลัวมากอุ้ยน่ากลัวว่ะไม่เป็นผีก็คงจะเป็นสับปะเหร่อไปยืนอยู่ข้างหลังนั่นแหละแล้วแต่วิจารณญาณครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้เลยครับไปดูต่อครับโอ้โห ปีหนึ่งเก้าเก้าสามครับราวๆประมาณเกือบสามสิบปีได้ไม่ใช่สามสิบดิเกือบสามสิบถึงสี่สิบเลยมั้งนะคุณผู้ชมถือว่าไกลมากแล้วน่ากลัวมากเขาเรียกว่าเซียงจี้เหรอผมไม่แน่ใจเรียกถูกปะเหมือนเป็นหลุมศพจีนอะน่ากลัวว่าตามความเชื่อก็อาจจะเป็นแบบวิญญาณของญาติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะภาพต่อไปเลยครับเจดโด คนที่ไม่มีกลุ่มครับโอ้โห ยิ้มด้วยอ่ะมีรอยยิ้มด้วยโอ้ไม่มีประวัติครับอันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนแถบอินโดหรือมาเลนะฮะน่ากลัวฮะน่ากลัวใครไปแอบอยู่ตรงนั้นโอ้นี่คนไทยอีกแล้วเหรอฮะว่าส่วนใหญ่นี่เป็นภาพในงานศพตลอดเลยนะเฮ้ยแต่มีความคล้ายนะมีความคล้ายอยู่นะโอ้ถ้าเป็นภาพที่แบบเป็นคนเดียวกันเนี่ยเชื่อนี้ผมให้หลอนเต็มสิบเลยอะแบบสิบเต็มสิบจริงๆอ่ะอ่ะไปลำดับต่อไปเลยครับโอ้โห นี่น่าจะเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่โบราณแห่งหนึ่งฮะเฮ้ยแต่พูดยากว่ะคุณผู้ชมผมก็ยังบอกนะว่าเนี้ยพอกล้องมันเป็นกล้องโบราณอ่ะมันแบบเนี่ยต่อให้ไม่เป็นในวงเนี้ยผมก็มองว่าสองคนเนี้ยภาพก็หลอนอยู่แล้วอ่ะมันอาจจะถ่ายภาพติดสามคนแต่มือสั่นหรือชัตเตอร์กล้องมันเบลอในตอนกลางคืนก็ได้ไปอย่างรวดเร็วอันไหนไม่หลอนเราไปต่อนะฮะอุ้ย ยัดดา ยังน่ากลัวเลย อันนี้ดูภาพซูมแล้วแบบพอเร่งแสงอะเหมือนอันนี้เป็นเป็นแบบเนี่ยเป็นโครงอย่างเงี้ยเป็นโครงแบบเป็นเหมือนมัดอะเออเป็นเหมือนมัดแล้วก็แบบลูกตาโผล่มานิดนึงอะอาจจะเป็นแบบนางงามหรืออะไรรุ่นก่อนที่เขาเสียชีวิตไปหรือเปล่าวะแล้วนี่มีรอยช้ำที่หน้าด้วยอะ ว้ายขนลุกเอาไปสิบเลยลูกอันนี้เอาไปสิบเลยน่ากลัวมากลูกอ่ะต่อไปเลยครับเขาบอกว่าในภาพนี้นะครับไม่มีใครรู้จักชายคนนี้เลยโอ้ น่าจะเป็น feel ร่วมรุ่นที่เขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มาถ่ายก็ได้ถ้ามันมาดำๆหรือมันมาใสๆอ่ะโอเคยังยอมรับได้แต่อันนี้มันชัดแบบชัดมากๆอ่ะผมว่าเขารู้จักกันส่วนตัวนะอ่ะต่อว้าย น่ากลัวมากเลยเนี่ยโอ้ยไม่มีอะไรต้องบรรยายเลย ต่อเลยนะต่อเลยนะอันนี้น่ากลัวเกินว่ะโอเคอุ้ยภาพสุดท้ายด้วยหน้าเขาเขียวๆม่วงๆด้วยนะคุณผู้ชมอ่ะมาดูอีกเจ็ดภาพถ่ายครับจากไอดอลเกาหลีครับที่เขาบอกว่ามีการถ่ายติดใน เอ็ม วี ด้วยมาดูกันดีกว่าว่าเจ็ดภาพนั้นจะมีอะไรบ้างครับภาพแรกครับโจวอน ทู เอ เอ็ม ครับคุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรอ่ะผม ภาพแรกผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะเห็นเป็นหน้าเหรอหรือเป็นคนกำลังกอดเข่ามันเหมือนเป็นเงาร้านด้านหลังมากกว่านะ background ด้านหลังมันก็เป็นร้านอะไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ผมว่ายังงงๆอยู่ครับโอ้โห จีนาครับตั้งแต่ยุคไหนเนี่ยว้ายน่ากลัวจังเลยอะเออน่ากลัวน่ากลัวว่ะวินี่น่ากลัวจริงอ่ะต่อไปครับ Teen Top ครับโอ้โห เดี๋ยวนะแล้วไม่ได้ถ่ายติดแค่ภาพโอ้โห โอ้โหสลัดผักเอ้ยย้ายสตูแต่เพื่อนเฮ้ยแต่มันก็เหมือนหน้าคนอยู่นะแต่ผมมองแวบๆมันก็เหมือนคล้ายๆกับแบบเป็นไฟอะไม่รู้สิถ้าเป็นหน้าคงมันก็เด่นไปหน่อยอะคุณผู้ชมสังเกตดีๆคือเอ่อพอมุมกล้องใกล้อันนี้ก็ใกล้ตามพอมุมกล้องออกไอ้นี่ก็ออกตามผมรู้สึกว่ามันเหมือนแสงสะท้อนมากกว่าแบบจากอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่น่ากลัวนะน่ากลัวอ่ะไปดูต่อไปเลยแล้วกันครับฮยุนอาครับทำไมอะ four minute ว้าย ว้ายน่ากลัวมาก อุ้ยทำไมคนมันช่างสรรหาไม่เจอจังวะไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลยผมผมไม่รู้จะพูดไงวะไปอันดับที่ห้าเลยครับอันนี้เลยครับยุนจังฮูนครับอะไรคือหน้าคนเหรอผมว่ามันเหมือนแขนคนกับลายเสื้อมากกว่านะวันนี้ไม่หลอนไม่หลอนไม่หลอนอันดับต่อไปอันดับหกเลยครับโอ้โห อึนยุงครับซูเปอร์จูเนียร์ผมว่าอันนี้น่าจะแบบเป็น เอฟ ซี เขามองเกาะประตูมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับอ่ะไปดูอันดับที่เจ็ดเลยครับ Exo ครับมิวสิกวิดีโอเหรอโรเหรอขออนุญาตได้ไหมขออนุญาตได้ไหมแบบเปิดไม่ต้องมีเสียงก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะแต่จริงๆภาพกูก็น่าจะโดนหรือเปล่าแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับคุณผู้ชมขออนุญาตนะฮะวินาทีที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ตอนไฟกระพริบ เฮ้ย เฮ้ย คือถ้าเกิดเรามองไกลๆมันเหมือนคนกอดเข่าอยู่ปะอันนี้เป็นอันดับสุดท้ายเลยครับก็น่ากลัวครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับทั้งเจ็ดภาพถ่ายไอดอลเกาหลีถ่ายติดวิญญาณกับที่ได้เจอมานะครับคิดว่าภาพไหนน่ากลัวสุดลองบอกผมไว้ใต้คอมเมนต์นี้หน่อยแล้วกันเจอกันสัปดาห์หน้าครับ top สิบจะเป็นอะไรอะไรน่ากลัวน่ากลัวหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรรอติดตามแล้วกันวันนี้ไม่ได้เป็นนี้แหละไปละบ๊ายบาย